ต่อมามาตรา สี่สิบห้าทับหนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลใด มีเขตเลือกตั้งไม่ถึงหกเขตเลือกตั้ง ถ้าไม่ถึงเหตุหกเขตเลือกตั้งเนี่ย ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นประกอบด้วยสมาชิกจำนวนหกคน ตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าสมาชิกสภาเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกคนนะครับ ถึงแม้จะมีไม่ถึงหกเขตหรือหกหมู่บ้าน นะครับ ก็ต้องเลือกตั้งให้ได้หกคนตามหลักเกณฑ์ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง กรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมีหนึ่งเขตเลือกตั้ง นั่นหมายความว่าหนึ่งหมู่บ้านเลยนะครับ มีเพียงหนึ่งหมู่บ้าน ก็ให้สภา ประกอบด้วยสมาชิกจำนวนหกคน เพราะฉะนั้นเขตนั้นสามารถเลือกได้ถึงหกคนเลยนะครับ วงเล็บสอง ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมีสองเขตเลือกตั้ง ก็คือมีแค่สองหมู่บ้านนะครับ ก็ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกสภาเขตเลือกตั้งละสามคน ก็เลือกได้หมู่ละสามคนเลยนะครับ ต่อมานะครับในวงเล็บที่สาม ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมีสามเขต ก็ให้สภาเนี่ยประกอบด้วยสมาชิกหมู่บ้านละสองคน รวมเป็นหกคนนะครับ วงเล็บสี่ กรณีที่ตำบลใดมีสี่เขตอ่าถ้ามีสี่เขตนะครับ ก็ให้สภานะนั้นนะครับ ประกอบด้วยสมาชิกสภาเขตเลือกตั้งละหนึ่งคนก่อนนะครับ ก็คือ สี่เขตเนี่ยเขตละหนึ่งคนไปก่อน นะครับ เว้นแต่ถ้าแล้วก็ไปดูนะครับว่าเขตเลือกตั้งใดมีราษฎรมากที่สุดสองเขตแรก ก็ให้เขตเลือกตั้งนั้นมีเพิ่มได้อีกเขตละหนึ่งคน ก็หมายความว่าถ้ามีสี่หมู่บ้านเนี่ย เดิมเนี่ยจะมีสี่คนใช่ไหมครับ แต่กฎหมายกำหนดให้ไม่ต่ำกว่าหกคน ก็ไปดูว่า ประชากรมากที่สุดสองอันดับแรกเนี่ยให้ไปเพิ่มอีกอีกหมู่ละหรือเขตละหนึ่งคนให้ได้ครบหกคนนั่นเองนะครับ ต่อมาวงเล็บที่ห้า ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลใดมีห้าเขตเลือกตั้ง ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นประกอบด้วยสมาชิกเขตเลือกตั้งละหนึ่งคนก็หลักเกณฑ์เดียวกันนะครับ แล้วก็เขตใดมีสมามีประชากรมากที่สุดก็ให้ เพิ่มขึ้นได้อีกหนึ่งคนนะครับ ก็หมายความว่าห้าหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีหนึ่งหมู่บ้านที่มีได้สองคน ที่เหลือก็ ก็จะเป็นอีกสี่คนนะครับ รวมเป็นหกคนนั่นเองนะครับ